เชอรี่ เข็มอัปสรไม่รับงาน แปด ปีใช้ชีวิตบ้านๆ ถือเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่แฟนคลับหลายคนแอบคิดถึงและเสียดายฝีไม้ลายมือทางการแสดง อยากให้เธอกลับมารับงานละครอีกครั้ง สำหรับนางเอกสาวเชอรี่ เข็มอัปสร สิริสุขะ ที่ห่างหายจากงานละครไปกว่า แปด ปี ซึ่งเธอเคยออกมาพูดถึงเหตุผลที่ไม่ได้คิดหันหลังให้วงการบันเทิง ว่ายังวนเวียนอยู่ในวงการนี้เหมือนเดิม เพียงแต่ไม่ได้รับละครเท่านั้นเองล่าสุดเชอรี่ได้ผันตัวไปทำอีกหนึ่งอาชีพนั่นก็คือการเป็นอาจารย์พิเศษสอนหนังสือตามมหาวิทยาลัย โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพพร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่ามาสอนในหนังสือในชุดดำพอได้ไหมคะ ขอบคุณที่ให้เชอรี่ได้มีโอกาสในการแบ่งปันประสบการณ์ที่สาขาเทคโนโลยีเพื่อพัฒนายั่งยืนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในหัวข้อการทำเกษตรแบบฟื้นฟูและธุรกิจเพื่อสังคม เพื่อให้น้องนักศึกษาปี สาม และปี สี่ ฟังนะคะว่าน้องๆน่ารักตั้งใจฟังกันมากๆเลยค่ะ การพยักหน้างึกๆและการหัวเราะเบาๆ เวลาที่พี่ปล่อยมุก แค่นี้ก็เป็นกำลังใจที่ดีมากๆค่ะสำหรับและพี่แล้ว และยิ่งถ้าน้องๆจบไปและช่วยพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากของประเทศเราอีกต่อไป พี่ก็จะยิ่งมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ รวมไปถึงงานสิ่งแวดล้อมต่างๆที่พักหลังมานี้เธอได้อุทิศตนให้กับสิ่งแวดล้อมอย่างเต็มตัว สนับสนุนการทำการเกษตร และรับผิดชอบและฟื้นฟูป่าไม้ นำผลผลิตทางการเกษตรจากหลายหลากชุมชน นำมาเสนอเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทรงคุณค่าจากธรรมชาติ ป่าไม้ รวมไปถึงสิ่งแวดล้อม เป็นนางเอกตลอดกาลเลยก็ว่าได้สำหรับสาวเชอรี่ เข็มอัปสร แม้ในช่วงหลังนี้เธอจะพักงานในวงการบันเทิงไปนานถึง แปด ปี แล้วผันตัวเองมาเป็นวิทยากรการบรรยายพิเศษ และเป็นพิธีกรรายการให้ความรู้ต่างๆ อย่างเมื่อไม่นานมานี้สาวเชอรี่เธอได้ลงพื้นที่ให้ความรู้ในการนวดข้าวล่าสุดเชอรี่ เข็มอัปสรเผยว่าเตรียม fitting แล้ว ขออุบไว้ก่อนว่าเรื่องอะไร ส่วนเหตุผลที่ตัดสินใจรับละครเรื่องนี้เป็นเพราะว่าอ่านบทแล้วรู้สึกสนุกตื่นเต้น แล้วเห็นภาพตัวเองที่สามารถเล่นเรื่องนี้ได้ ก็ใช้เวลาตัดสินอยู่ หก เดือน และบทบาทที่ตัวเองยังไม่เคยได้เล่นมาก่อน เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวสะท้อนสังคมในปัจจุบัน และได้ประกบพระเอกรุ่นน้องอีกด้วย เตรียมจะเปิดกล้องเร็วๆนี้แล้ว หลังหายไปนาน แปด ปี ส่วนตัวยอมรับว่ารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นนักแสดงหน้าใหม่และคงต้องการเคาะสนิมทำการบ้าน และเวิร์กช็อปกันหนักพอสมควรค่ะ